ครับเมื่อคืนนี้ นอนอุ่นมากเสาร์มาฮ้อนเลย กระท่อม มุงฟาง กลางทุ่งนา มีวัวงามด้วยนะ ผีเปี้ยงแต่เช้า เป็นน่าจะเป็นแกงป่าสูตรผู้ไทยครับผม ตะไคร้พริกโดด ต้มป่นก็ได้ครับผม แต่ว่าอยากใส่ผักขมมันก็เป็น งามดีครับผม ผมมันก็มีครับ ยอดบรรยากาศตีนภู เขาวง
แม่เช้าไปผู้แม่ค่อยยังมาอีกก็ได้ไป
เป็นป่นปลาค้อสูตรผู้ไทยบ้านหนองผือครับผม กินกับบักแข้งขม ตำบักพริกแล้ว เขาจะใส่มันบ่ป่นปลานี่บ่ใส่
ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้ ได้หลายอยู่เดะครับปลาค้อมันจะเนื้อฟูๆออกมาแบบ ตอนที่แรกต้มใส่ปลาแดกกับพริกแม่นบ่
ใช่แล้วใส่เกลือ ปลาแดก น้ำปลาปรุงเลย
บ่
จ้ะ
ว่าอยู่มันหอมคือจั่งแกงนี่นะตอนย่างผ่าน
ปรุงหมดเลย
แซ่บครับผมปรุงมัน เฮ็ดพี่บิวครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็ไปทำงานบ่ครับจักหน่อย
ครับ
เช้าๆ ลุงเลาก็นอนหม้องนี้บ่ครับพ่อใหญ่เลา
พุ่นคือเถียงพุ่น
ข้าง โอ้มีเถียงบ่ครับ
ครับอยู่ฟังทางพุ่น
เพิ่นเอาบัวรดน้ำรดผักเอาครับ
เราสิปลูกยาน้อยอันนั้น
คลาสสิกดี
ปลูกยาน้อย
ดีมากเลยครับ กางทั้งหมดเลย
แม่ยานกลางมันหลาย
หกแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดอาหารแบบ ละเอียดดีครับผู้ไทยก็สุดยอดเลยแหละ ขั้นตอนเขาเจ้าสิละเอียดกว่าคนลาวจักหน่อย ความแซ่บก็นิ่มนวลดี แล้วกลับไปนี่ก็ สู้ฝีมือแม่บ่ได้คือเก่าแม่มัน เที่ยวโดนโดนกลับไปนี่กินข้าวมีความสุขมาก ทางบ้านแม่ถ้าเป็นป่นปลาดุกนี่ตำเบิดโตเลยนั่นแหล้ว ยังเก็บก้างออกในครกเอา
อืม อือฮึ
แต่ที่ทำรสชาติดีมากเลยครับผม กำลังเลี้ยงงัวครับผมทาง ไปกินยอดข้าวแซ่บเด้อหวาน เฮ็ดเนียนดีอีหลีครับผมออกทุกเส้นเลย อืม
เวลากินมันสิก้าง
อืม
นี่ก็บ่หมดปานใดเดะ
ครับ ตำนะครับวันนี้นี่ พริกยังเป็นตอนอยู่ครับผมสูตรนี้ นี่น้ำปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับผมใส่ถั่วแนวแล้วเกลือชูรสน้ำปลาครับ ปลาแดก
จ้า
ปรุงรสเรียบร้อยหมดเลยครับ น้ำพอดี เพิ่นสิใส่หยังอีกแหน่ครับบ่คือกันเดะแต่ละบ้าน <laughs> ลงข้างๆเป็นสวนเพื่อนนะผม เศษเพื่อน สบายดีครับผมนอนหลับดีมากเลย ครับ ครับเขาวงรอบๆเลยคือ ลุงเพิ่นว่าเลยครับผม งาม ลุกขึ้นมาถ่ายได้ตอนเช้าแล้ว
ธรรมชาติ
คนเอาเลยบ่ทีนี้ หอมมันก็สับหอมๆทีนี้
น้ำน้อยได้นี่
นี่แหละสูตรนี้แหละแซ่บน้ำนิดหน่อย
พริกใส่อีกใครอยากเผ็ดก็อันนี้เลย
จัดเลยครับผม
ชิมก่อน
เสร็จเรียบร้อยครับผม ถ้าอยากเข้มข้นก็เติมได้ เพิ่มชูรสน้ำปลาแล้วแต่ฝีมือ
ใส่อีกนิดนึง
แข็งเรื่อยๆตัวนี้เนาะ
ไม่ใช่แนะนำ ได้หลายปูนป่าน่ะ ใส่น้ำเพิ่มอีกกับขึ้นไปอีก
สุดยอด ทีเดียวมันต้องมีพวกผักกับแกล้มเครื่องหลายๆครับมันส่ำน้ำพริกอีสานครับผมคน เนาะเค็ม จั่งบ่เปลืองให้ว่า มาครับมาชิมกันครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆ ป่นปลาสูตร ไทบ้านหนองผือครับพี่บิว ทำงานแล้ว ทำงานอบตครับผม แซ่บมาก บักแข้งขม เข้ากันสุดๆ แซ่บมากครับผมสุดยอดเลย ขมพอดีแข้งแบบนี้ไหม ครับ แซ่บดี สูตรที่ผมต้องคุยเอานี่ครับผม คุยปน คืออันนี้แซ่บดี แซ่บมาก ยอด ต้องเฮ็ดตามครับผม บ่พอ ฝีมือ กับบักแข้งขมมะเขือเปราะ